ดอกไม้แล้วก็
โดนัทด้วย
ส่งยา
โดนัทด้วยนะกลางวันเลยนะ
โอ้วันนี้
ครับ
กำลังใจจาก
ค่ะมีอีก
ครับคนครับ
คุณ
มีอีกกระถาง
มีช่อ
ทานตะวัน
มีอีก
หน่อยครับ
ช่อหนึ่งเนาะ
อืม
เพราะว่าเอาใส่กล่องมาไม่ได้เมื่อ
ช่อหน่อยครับคุณครับ
อันอันนี้คือดอกไม้สดนะเนาะ
กี้กลัวมันช้ำ
ของสดครับไม่ใช่
ไม้สด
ดูเพลินๆเหมือนดอกไม้พลาสติกแต่
ครับ
เมื่อกี้แม่รู้แล้วแหละว่าเขาจะโทรหาแม่ก็เลยไม่รับ
ว่าเป็นดอกไม้สดๆนะคะเอฟ ซี
อ
เอื
ม เช็ดตัวซะหน่อยหนึ่ง
จะหน่อย
อไง
แต่รู้แล้ว
ดูแล้วดู
เอาดอกไม้มาส่งแม่
อื
ครับ
ม
ครับ
ก็คุณทันตะวันของเรานะคะก็จะมีดอกไม้ ให้ลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมทนายทุกครั้งนะคะ
ช่อสวย
สวยงามเลยทีเดียว
โหสีส้ม
ก็
สะดุดตามาก
รอดูอีกช่อหนึ่ง
คน
หมด
นะครับ
ถือก็
หมดแค่นี้
นะครับ
สวย
หรือเปล่าแม่มาต่อย
ขึ้นครับ
มีอีกช่อหนึ่งค่ะพี่เขาไปเอาอยู่
โอ้เดี๋ยวรอดูค่ะรอดูค่ะ
ไอ้ท่านครับไอ้
คนถือก็สวยช่อดอกไม้
งานชาย
ขอบคุณ
สาธุ
กินนาทีเอฟซีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจจาก
ตะวันนะเอฟซีนะครับก็ฝากเป็นกำลัง
ดูเข้ากันเลยเนาะ
แม่พีลุงพลป้า
แรงใจด้วยนะ
ช่อดอกไม้กับสีเสื้อ
แตนนะคะ
เข้ากันเข้ากัน
นะคะกับคนถือนะคะ
เป็นครับทีเช่ครับ
เอฟ ซี เข้ากันเลยนะคะ
เข้ากันนะคะ
กลมกลืนกันละอย่างดีเลยนะคะ
อืมเองครับเอฟซีครับ
แดดมาก โอ้แดดแบบนี้เลยบอก สวยไหมนก
เนี่ย เคย
สั่งไปให้ผู้สาวไหมสั่งไปให้น้องวาวาไหม
เออ
อืมดีนะ
บ่าวนกหน้าแดง
นะน้องนะส่งไปสั่งไปให้น้องวาวาไปไหม
ไปแล้วไปแล้วโดนแซวนิดเดียวไปแล้วนะ
เอาเขินไปเลย
ทุกคนครับครับเอซีนี่ฟัง
มีแกงหน่อไม้ด้วยนะคะ
ฟังทงครับ
นี่กล่องข้าวเหนียวก็ของน้องมิยุกิซื้อให้นั่นแหละ
เหรอครับ
นี่ครับนี่ไอ้ย่างครับ
น้องมิยุกิยังอยู่กับเราเลยนะนี่
นี่ครับ ไอ้สอนครับ
ขนาดกองข้าวเหนียว
อืม
มา อืม
มีไก่มีตำ
จ้ะ
ไอ้ย่างครับ อันนี้ก็แกง
แกงหน่อไม้หมกปลานะคะ
ไข่ ปลาครับ
โอ้กับข้าวมื้อเที่ยงนะคะไอซี
นี่ครับ
เป็นครับ
สวัสดีทุกท่านนะฮะมากินข้าวน้ำกันนะครับ
นี่ครับ
กินแล้วนะคะไอซี
โอ้โห
สามหนุ่มนะคะสามหนุ่มนั่งกินด้วยกัน
เป็นครับครับ โอ้โหนานครับคนครับอีกรอบหนึ่งครับเอซีครับ
มาเร็วมากเลย
โอ้ยกับข้าวที่ไหนเนาะทำไมไวขนาดนี้นะคะ
เป็นร้านบุษบาครับ
ฮะ
ร้านบุษบาทางเจบุญฮวดเลยครับ
ไอ้ครับ
อ๋อ
ครับ
ร้านบุษบา
ใกล้ๆกันเลย
อันนี้อาหารครับ
ต้องรบกวน
อาหารครับ
ครับ
ถือคู่หน่อยนะครับ
นี่ค่ะ
ระวังรถนะคะ
คนครับ
มาส่งนะคะร้านบุษบานะคะเนาะ
อะไรครับ
อ๋อเขาก็จะถ่ายเป็นหลักฐานนะคะว่า
หนึ่ง ครับเรียบร้อย
ถ่ายนะครับ
ส่งถึงมือ
ครับ
คนครับ
ผู้รับแล้วเนาะ
อืม
ถ่ายหนึ่ง
นี่ค่ะ
สวยเนาะ
ครับ
สวย
สวยจัง
ร้อย
ค่ะแม่มาต่อยเป็น
เลย
สีเหมือนกันเลยนะวันนี้
ผู้รับนะคะ
สีเหมือนกัน
อืม
โบก็เหมือนกัน
อืม นี่โบนี่
ใครจะเป็นคน
สี
โบนะโบสวยที่สุด
มอบครับแม่น้องมาต่อย
ก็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 
อื
เรา
ม
กำลังมองหา
ดูตามสถานการณ์ใครอยู่ในณเวลานั้น
ดู
ใช่ คนที่อยู่ข้างหน้าที่สุดเพราะว่าเพราะว่าแม่น้องมาต่อยตัวใหญ่หมุนเขาไม่ได้
ลืมถามว่าสองช่อนี้ให้ใครบ้างครับ
ให้ลุงพลป้าแตนหนึ่งช่อแล้วก็ให้ท่านทนายหนึ่งช่อ
อ๋อทั้งสองนะฮะลุงพลป้าแตนหนึ่งแล้วก็ท่านทนายหนึ่ง
นะครับ
วันนี้มาจากคุณทานตะวันล้วนๆเลยเนาะทั้งขนมทั้งดอกไม้ทั้งเสื้อเนาะ
ช่อ ใช่ ครับผม
สามรายการเลยวันนี้
ขอบคุณแอดมินทานตะวันมากๆเลยเนาะ
คุณครับแอดมินครับทานมันครับคุณครับ
เอฟ ซี ทานตะวันนะคะ
นะครับ
คุณซัน ซันและคุณชัด
คุณกันนะคะเนาะ
หนุ่มหล่อดิ
อืม
คุณซันหล่อ
นุ่มรอ
น้องๆนะ
นี
เมื่อ่กี้เขาแซวแล้วเดินหนีเขาแล้วนะเมื่อกี้น่ะนะ
อืม
อืมเขากลับมาอีกแล้ว
ครับนะ
เดี๋ยวเราเอาไปไว้ใกล้พ่อมาต่อยให้พ่อมาต่อย
ไปหาคนครับ
ก็ได้ดอกไม้ครบแล้วนะครับ
ดูแล
ไป
สอง
กันค่ะ
ให้ไปกันครับ
แม่หวังสวัสดีค่ะ
นะครับนะครับ เป็น
อืมได้เลย
อ่ะตั้งไว้หน่อย เอาบังกล้องหน่อยนะพี่
อืม
อย่าทำตกแตกเด้อเอาเอาอีกอันนึง
อืม
เออคนครับ
เพราะผู้ชายขายดอก
สวัสดีทั้งเจ็ดสิบสองท่านนะฮะดอกไม้จากคุณซันและคุณทานตะวันมาถึงแล้วพี่น้องต้องตายนะฮะ
เดี๋ยวแม่ไปลงคลิปก่อน
อ้าวใครจะรูปผมขึ้นหน้าปก
เออ โอเคโอเคโอเค
โอ้ได้
เออได้ครับ
แว่นได้เลย
เป็นครับ
สวยมากเลยนะคะสองช่อ
โอ้ยนะครูครับนะครับ
ครับกินข้าวกันเด้อ
มาบาโนกินตีนไหมนี่
กิน
กินตีนฮะ อืม กินไก่บานกเออ นั่ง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 
มาพี่วานพมา
อืม
กินข้าวน้ำกันไหม
บานกครับบ่มันนี่
ครับ
ไม่ได้ไปชองเก็บบางน้ำบ่
นี่อีกอย่าง
อ่ะล่าสุดลุงก็มาแล้วนะฮะ เอฟ ซี
พี่ครับ
โน้นะ
โอ้โห อ๋อ โอ้โหบอสครับ อืม ครับ หนึ่งครับสี่ครับ หนึ่งครับหนึ่งครับสี่ครับ สี่ครับสี่ครับ
เดินขึ้นไปที่ป่านะครับให้ที่ดูนะครับ
หนึ่งครับ
ทูบมันอยู่ไหน ทูบมันอยู่ไหน
อืม
โอ้นี่ไง
อืมอืม
ซูมครับซูมระยะไกล นี่ เห็นไหม ลงยัง
ฮัลโหล
อืม โอ้นี่คือครับทุกคนครับ นักอิน เอาอิน กินแล้ว นี่กินอิน
เอาเอาสองหนุ่มเอาตีนให้กันกินหน้าศาล ถ้าพูถ้าพูเอาเลย
เอาเลยพี่ถาม
ครับเอาให้ครับครับคนครับ